สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง amintv อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยนะครับ พอดีมี FC นะครับคอมเมนต์ถามว่า อยาก ปรึกษาเรื่องจะทำคลิปทำ YouTube ทำ TikTok อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อจะลง ในสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลาย นะครับ ก็อยากให้แนะนำเกี่ยวอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆแอปพลิเคชัน นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ คือตอนนี้แพลตฟอร์มที่กำลังมาแรงที่สุดนะตอนนี้เลยนะ อันดับต้นๆเลยคือ TikTok นะครับ TikTok เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น ตั้งแต่ 15 วินาที จริงๆ ตั้งแต่ วินาทีแรกจนถึงไม่เกิน 59 วินาทีนะครับ มองแค่นี้ก่อนนะแต่จริงๆ TikTok มันจะมีคลิปยาวอีก 10 นาทีอีก แต่อันนั้นมองเป็นอีกภาพหนึ่ง ในส่วนของ TikTok เนี่ยนะครับ เป็นคลิปสั้นแล้วทุกๆ แพลตฟอร์มเนี่ยทำเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Short นะครับ YouTube Short เนี่ยปีหน้านะครับ ถ้าเราทำตัวของการเปิดสร้างทำยอดวิวได้ถึง 1.5 ล้าน วิวภายใน 90 วันนะจะเปิดสร้างรายได้ได้ นะครับ ในส่วนของ Facebook Reel อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ว่า A R E E L S Reel หรือ Re อะไรสักอย่างนะครับ ตัวเนี้ย ก็เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นของ Facebook กับ Instagram ในตัวของFacebook ส่วน Facebook ส่วนตัวก็น่าจะมีนะ ลองดูคลิกเข้าไปดูมันจะมีโลโก้เรียวอยู่หรือเปล่า นะครับ หรือถ้ามีทำเป็นเพจเฟซ แฟนเพจด้วยก็ได้ แฟนเพจนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ เราไปกดติดตามกันนะนั่นนะก็จะมี Facebook Reel นะครับ ถ้ายังไม่มีก็ทำเป็นแพลตฟอร์ม วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอแนวตั้งจะเป็น 6 9 ต่อ 16 ปกติจะเป็น 16 ต่อ 9 คือแนวนอนถูกปะก็จะเป็น6ต่อ9 ต่อ 16 นะครับ กำลังฮิตคือเนี่ยเฮียก็จะแนะนำให้ทำเป็นแพลตฟอร์ม แนวตั้งแล้วก็วิดีโอสั้น จะลงได้หลายแพลตฟอร์มมาก Twitter ก็ทำได้ลองหาข้อมูลดู Twitter ก็เริ่มจะมีแล้วแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น Line นะครับ Line Boom Line Boom นี่ก็ยากพอสมควร แต่ว่า ถ้าอยากไอ้นี่ก็ ลงได้เหมือนกันแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น แพลตวิดีโอ Line Boom เนี่ยเฮียเคยพูดถึงไปแล้ว นะครับ ในส่วนของ เริ่มต้นยังไงนะครับ ลอง ตัวของมือถือเราถ้าเราใช้ Android อยู่แล้วอะเราจะมี YouTube ของเรานะครับ การตั้งชื่อ YouTube เราจะตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรชื่อเราเองไหมนะครับ เวลาแนะนำตัวให้เป็นแนะนำเป็นชื่อเราเอง อย่างช่องเฮียเนี่ยเฮียตั้งตั้งแต่ในอดีตมาแล้วก็คือเป็นชื่อแฟนของเฮีย นะครับ ก็ เราก็เลยสมัยก่อนเฮียจะใช้ชื่อในนามของเฮียคือว่าไทเกอร์เพราะเฮียเกิดปีเสือเฮียก็เลยใช้นามแฝงประมาณนู้นในอดีตจะคิดประมาณนั้น ปัจจุบันเลยมาเปลี่ยนให้เป็นชื่อเล่นของเฮียเองนะครับก็เลยจะเรียกง่ายขึ้นนะครับลองคิดดูว่าจะตั้งตัวของช่องเป็นชื่อแนวไหนนะครับเราจะทำช่องแนวไหนล่ะ แนวสไตล์ ไลฟ์สไตล์ของตัวเองไม่ได้เกี่ยวว่าฉันจะต้องไปกินอย่างเดียวไม่ใช่ว่าฉันจะเที่ยวอย่างเดียวอาจจะดูแล้วมันอาจจะแบบ เป็นสาย หรือเราอยากจะทำวิดีโอเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าเราเคยทำอะไรมาก่อน แล้วอย่าจริงๆเฮียจะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดว่าจะรวยหรือเราจะหารายได้จากการสร้างวิดีโอสั้นพวกนี้ให้ทำ จนมันชินแล้วทำแล้วมันมีความสุข ทำแล้วรู้สึกว่าฉันทำเพื่อเก็บไว้เป็น ความทรงจำนะว่าฉันเคยทำแบบนี้มาแบบนี้มาย้อนกลับมาดูได้ นะครับเห็นทาง FC ก็จะบอกว่าเรื่องการไปชอบไปกินร้านนั้นเจอร้านนี้อย่างนั้นก็ได้นะครับกินร้านนี้สมมุติว่าเราไปรับอาหารร้านนี้นะครับมีการแนะนำร้าน ที่เราเคยเห็นในคลิปในทีวีบางทีเขาจ้างไปนะเพื่อจะร้านนี้อร่อยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นแนะนำร้านนี้นู่นนี่นั่นหรือการสั่งอาหารกินเองอย่างที่เฮียเคยทำคลิปให้ดูว่าฉันสั่งนะแต่การลงคลิปครั้งแรกอย่าเพิ่งคิดว่าฉันจะได้ยอดวิวเยอะนะครับคิดว่าฉันลงไปเพื่อ ตอบสนองตัณหาของตัวเองก็คือประมาณว่าความอยากของตัวเองว่าฉันอยากทำแล้วลงอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะบูมมันจะดังภายใน5วัน10วันบางคนเนี่ยทำมาเป็นปีนะมันยังไม่ดังก็มีแต่บางทีอ่ะพอขึ้นปีที่2ปุ๊บมันอาจจะดังก็ได้ แต่เพียงว่าเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพอแพลตฟอร์มนะที่มาพูดถึงเดี๋ยวจะเกริ่นยาวแล้วเยอะ YouTube นะครับ YouTube Short นะครับ Facebook Reel นะครับ TikTok นะครับใครทำง่ายๆตัวของ Line Voom นะครับ Twitter ถ้าทำได้ก็ทำนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ใช้อะไรถ่ายล่ะมือถือแล้วเนี่ยแหละที่เราวิ่งงานกันอยู่แหละใช้มือถือถ่ายแนวตั้งนะครับกดแนวตั้ง แพลตฟอร์มนี้ที่เฮียพูดถึงนะ วิดีโอสั้นคือแนวตั้งหมดเลย เอาแนวตั้งไม่เกิน1นาที เน้นเลยนะไม่เกิน1นาทีทำแค่นี้ทุกแพลตฟอร์มลงได้หมดแล้วปีหน้ากำลังจะทุกแพลตฟอร์มกำลังดันวิดีโอสั้นขึ้นแพลตฟอร์มของตัวเองมากๆนะครับจังหวะเนี่ยเริ่มต้นปุ๊บแล้วลงไป ทำ1คลิปลงได้5แพลตฟอร์ม หรืออาจจะทำ3แพลตฟอร์มก็ได้ LINE นี่อาจจะ LINE ก็ทำฟรีนะครับไปสมัคร LINE OA ก็ฟรี ทำไปเลยก็ได้4แพลตฟอร์มที่ Twitter อาจจะไม่ต้องทำก็ได้หรืออาจจะค่าขยันก็ทำนะครับทีเดียวไปเลย run ชื่อช่องแบบช่องเดียวกันไปเลย แล้วอย่าลืมแฮชแท็ก แฮชแท็กเป็นแฮชแท็กเดียวทั้งหมด นะครับแฮชแท็กหลักของเราเอง แฮชแท็กหลักของเราเองคืออะไรเช่นช่องเราชื่ออะไร นะครับต่อด้วยเรา ไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันดีเฮียตี๋จะใส่แฮชแท็กว่าเฮียตี๋วิ่งงานเฮียตี๋กดงานเฮียตี๋แจ้งข่าวเอมินทีวีแจ้งข่าวลองไปหาใน TikTok เนี่ยมันจะมีแท็กอยู่นะครับแท็กสำคัญมากสำหรับ TikTok ในแต่ละแพลตฟอร์มแท็กก็สำคัญ นะครับมันจะเป็นการรวบรวมของทุกๆสิ่งที่เราโพสต์ไปมันจะดึงเข้ามาในแท็กนี้ นะครับอย่าลืมนะติดแท็กด้วยตั้งชื่อติดแท็กแล้วแท็กนั้นต้องเป็นแท็กที่เราต้องติดทุกๆวิดีโอที่เราต่อไปที่เราลงไปนะครับ ทำวิดีโอสั้นนะมือถือเราไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายมือถือเราเลย1มือถือ1เครื่องทำได้ทุกอย่างนะครับบางคนเนี่ย สร้างมาแสน subscribe แล้วอะยังใช้มือถือตัดต่ออยู่เลย มือถือเสร็จแอปพลิเคชันที่จะใช้ตัดต่อ แอปพลิเคชันที่ใช้ถ่ายรูปก็แล้วแต่เราจะใช้แอป ที่ติดไปกับเครื่องหรือไปโหลดเพิ่ม พวก Camera 360 Line ติ๊กLINE Camera ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ความชอบ เสร็จแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันที่ต้องการตัดต่อเฮียแนะนำเลยตอนนี้ CapCut CapCut เป็นแอปพลิเคชัน ที่บริษัทแม่เป็นบริษัทเดียวกันของ TikTok คือ ByteDance นะครับ CapCut ตัดง่ายแล้วคือพอเราตัด TikTok เสร็จใช่ปะแล้วเราเข้าไปอัพอย่างอื่น อย่าลืมนะตัดโดย CapCut เสร็จใช่ไหม อัพลง TikTok อย่าไปเอาไฟล์จาก TikTok มาลงไอ้แบบคือปกติแล้วอะถ้าเราดูดมาจาก TikTok ลงมาเนี่ยมันจะมีลายน้ำ TikTok อยู่ใช่ปะเราไม่เอาละเป็นสมมติว่าเป็นไฟล์วิดีโอต้นฉบับเราก็อัพทุกลงทุกอันเลยโดยการ แล้วมันตัดง่าย CapCut เนี่ยตัดง่ายแค่ครับแค่ CapCut เนี่ยเหมาะกับ วิดีโอสั้นนะครับหรือถ้าอย่างเช่นแอปอื่นจะมี KineMaster อันนี้ก็อาจจะต้องเสียตังค์แต่จริงๆ CapCut เนี่ยง่ายสุดแหละ เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องทำปกเนี่ย Pixel Art นะครับ Pixel Art นี่ก็ง่ายอยู่หรือจะมีหลายแอปอยู่ในการทำปกนะครับลองศึกษาดูนะครับเฮียจะใช้ตัวของ Pixel Art ไม่ใช่ Pixel Art PicsArt นะครับ PicsArt หาดู นะครับทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ อันต่อไป อะไรล่ะนึกไมโครโฟนต้องใช้ไหมอย่างเงี้ย อันนี้เฮียซื้อมา200กว่าบาทเอง นะครับในตัวของ พวก Lazada Shopee นะครับเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ฟังถูกๆหรือใช้ไมค์มือถือก็ได้แล้วแต่เพราะว่าบางทีถ้าเราวิ่งงานติดไมค์พวกนี้ไปมันเกะกะเดี๋ยวมันจะหลุดซะก่อน นะครับ อะไรอีกล่ะ ก็มีแค่จริงๆมีแค่นี้จริงๆนะ มือถือเราเองแอปพลิเคชันในมือถือถ้าใช้ Android ก็ CapCut จริงๆ iOS ก็มี CapCut นะ แล้วก็ PicsArt PicsArt แอปตัดต่อ ส่วนมากอ่ะเราจะต้องลงปกส่วนมากจะลงปกที่ ลืมไปวิดีโอสั้นเนี่ยแม่งไม่ค่อยเน้นปกเท่าไหร่ เพราะว่าแม่งจะแบบกดไถอย่างเดียวไม่ค่อยเน้นปกแต่ว่าถ้าทำได้ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับก็ ง่ายๆนะครับ วิดีโอสั้นมีใครมีถามคำถามอะไรอีกไหม นะครับลองทำดูค่อยๆทำ ให้ลงเฉลี่ย สม่ำเสมอ สมมุติว่าลงวันละคลิปก็ให้ลงวันละคลิปแล้วก็ให้ลงเป็นเวลาเดียวกันทั้งหมด นะหรือพอลงผมว่าลงเวลาเดียวกันทั้งหมดแล้วให้ดูว่าการดูหรือการแบบทางแอปพลิเคชันนั้นๆอ่ะมันส่งไปแต่ละแอปเนี่ยแม่งมีความยากแตกต่างกันมากๆแต่ไงก็ให้ง่ายจำง่ายๆคืออาจจะลง ทุกวันนะครับ วันละ1คลิป คลิปสั้นอาจจะตัดต่อไม่ได้ยากง่ายคืออาจจะเป็นการเล่าชีวิตประจำวันของเราว่าตื่นเช้ามา อาจจะไปดูไอเดียจากคนอื่นก็ได้ใน TikTok ไปเดินไปปัดดูอะไปดู เฮียเคยเห็นคลิปอยู่คนหนึ่งอะนั่ง เช้านี้ตื่นมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเล่าไปเรื่อยเปื่อยเขามีคนดูนะเว้ยก็มีคนดูเยอะแยะเลย นะครับก็ลองทำกันดูว่าเช้านี้ไปสมมติวันนี้ไปวิ่งรถมากลับมาไปเจอเหตุการณ์อะไรมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆฟังบางคนก็อาจจะตกเย็นมาเปิดฟัง เจอเหมือนกันเลยพิมพ์คอมเมนต์หาอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ฝนตกน้ำท่วมตรงไหนรายงานอะไรก็ว่าไป นะครับแต่อย่าลืมติดแฮชแท็กให้มันเป็นแฮชแท็กประจำตัวของเรา แล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอดของแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับโอเควันนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมลองถามดูแล้วก็ เรื่องพวกนี้ ลองหาข้อมูลใน YouTube นะครับไปพังๆมันจะมีคนหาเยอะมันจะมีคนมาบอกเซียนเป็ด ช่องเซียนจริงๆก็หลายคนเขาไม่อยากบอกนะว่าไปบอกได้ก็ช่องเขาได้สับแต่เฮียก็แนะนำเซียนเป็ด อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะครับ ครูแม่อาย YouTube Startup นาโอ นะครับ กลุ่มเขาจะมีกลุ่มใน Facebook อยู่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะครับโอเคนะครับวันนี้มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของ rider อยากเป็น YouTuber อยากเป็น tiktoker อะไรอย่างนี้นะครับก็ เอาความเป็นตัวของตัวเองนะครับมันจะได้ไม่ฝืน นะครับง่ายๆเลยปัจจุบันนี้เฮียก็เป็นตัวของตัวเองง่ายๆเลยคือแบบ อยากมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังแค่นั้นเองบางคนก็จริงๆอะประสบการณ์ชีวิตบางคนนะ ทำไมบางคนมาเล่าให้ฟังเฮียรู้สึกอึ้งมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอมันเคยมันเป็นอีกแง่มุมหนึ่งเนาะ เราได้ฟังประสบการณ์จากเพื่อนๆก็รู้สึกว่ามันได้แบบเอามาประดับ บารมีเอามาประดับสมองเวลาแบบไปพูดคุยคนอื่นเนี่ยมันมีเคสอย่างนี้จริงๆนะเว้ย มึงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อะไรนะดราม่ายิ่งกว่าละครก็ยังมี นะครับชีวิตจริงยิ่งกว่าละครก็ยังมี นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ